อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ป๊าบาสจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่า วันวันหนึ่งป๊าบาสแม่บีน้องบีมทำอะไรบ้างนะครับอยู่ที่บ้านนะนี่เจ็ดโมงเช้าแม่บีเขาก็จะตื่นมารดน้ำต้นไม้ครับต้นกุหลาบ โหกี่ต้นเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบกว่าต้น กุหลาบพันธุ์ต่างๆจะมีชื่อบอกนะครับ อืมสุมสุมสุมกุหลาบ มีนกด้วย
เพิ่งตัดดอกออกไป
อืม
เมื่อเช้า สองดอก
ตอนนี้บีมยังไม่ตื่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบีม นี่ถังน้ำสระสระน้ำเนี่ยหรือจะเรียกว่าถังก็ได้คนถามเข้ามาเยอะป๊าบาสซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมา สามพันสองร้อย นะซื้อแถวบ้าน ร้านเนี่ยอยู่แถวนครถม คือเลยโรงเรียนถ้ามาจากบ้านโป่งไปนครถมเนี่ย เลยพัฒนะไปโรงเรียนพัฒนะอยู่ซ้ายมือร้านแรก เดี๋ยวพาไปดูบีมกันบีมยังไม่ตื่นนอน
ทองก็ยังไม่ตื่นใช่ไหม
ตื่นแล้วปล่อยออกมาแล้ว อ่า เจ้าของช่องยังไม่ตื่นเลยนะครับ Beam Copphone เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน เงียบๆคนเดียวและไม่อยากตื่นขึ้นพบ ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นเสร็จเดี๋ยวเขาจะออกมาเองปล่อยเขานอนไปกัน โอ้เป็นไงครับบรรยากาศยามเช้า สดชื่นมากๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูแปลงผักนะครับ นี่ตอนนี้บริเวณนอกบ้านของป๊าบาสก็จะโดนแม่บียึดไปเกือบหมดแล้วนะครับ พื้นที่หลังครัวก็โดนยึดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วางสิ่งของการปลูกต้นไม้เยอะแยะมากมาย มา ผักของเราเป็นไงกันบ้าง ตะไคร้เห็นไหมถ้าใครเคยดูคลิปที่ป๊าบาสเคยลงอ่ะคลิปที่แล้วต้นยังเล็กอยู่นะอันนี้ต้นใหญ่แล้ว ส่วนใบเตยก็ งอกขึ้นมาใหม่หน่อยหนึ่งไม่ตายนะตอนแรกนึกว่าจะตาย นี่จะเป็นโหระพา โหระพาอันนี้บีชำเองใช่ไหม อ่าที่ว่าเราซื้อของกินมาใช่ป่ะ อ่าซื้อพวกปลาเผามากินเขาแถมมาแม่บีเขาชำเอามาลงดิน นี่ นี่กะเพราซื้อมาครับ ซื้อพริกแล้วเขาแถมต้นกะเพรามาให้อ๋อขึ้นงามแล้ว นี่ต้นพริกของเราครับโอ้โห พริกเต็มเลยอ่ะ กับพริก ส่วนนี้ต้นหอม ซื้อต้นหอมมาทำกับข้าวแม่บีเขาตัดตรงรากมันอะเก็บไว้แล้วก็มา ใส่แปลงขึ้นด้วยอ่ะ นี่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 ต้นมะลิครับผมว้าว อ๋อ ต้องมาแช่น้ำเหรอแช่ป่ะ
ก็แช่ไว้ก่อนยังไม่ได้ปลูกไง
กี่คืน
คืนเดียวก็ปลูกแล้วเนี่ยเห็น
เหรอ แล้วไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
นี่เจ๋งอะ
เดี๋ยวเอาไปปัก
เหรอไหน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 มาสาธิตเลย
บางต้นมันก็รอด
นี่นี่ วิธีการปลูกของแม่บีครับอ๋อ เขามีอุปกรณ์ครับ
จิ้มลงไปก้อนไม้ก็ได้
อ่า
แล้วก็ค่อยใส่
อันนี้เมื่อคืนเราทำกับข้าวนะยำ
ใช่ ยำหมูยอ
ยำหมูยอแล้วเราเก็บรากไว้
เหลือ
นี่ปักลงไปอย่างนี้
เหลือ
โอ้โหเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ปลูกต้นไม้ทันสมัยครับ จิ้มลงไปอ๋ออีกฝั่งหนึ่งไว้ขุดดินนะ
เอ่อเอาไว้ตักพวกดินใส่ต้นแคนตัส
อืม
ใส่ต้นแคนได้
จิ้มไปอย่างนี้
รากมันจะได้ไม่ช้ำไง
รดน้ำไหมรดน้ำไหม
เดี๋ยวค่อยรด
การปลูกต้นไม้ของแม่บีครับ ต้นนี้ก็ทำเหมือนกันใช่ไหมโหระพา
ใช่ โหระพานี่เป็นกิ่งที่ไม่มีรากนะเราเอาไปชำในน้ำก่อน
เหรอ อ๋อสุดยอดไปเลย
ปักไว้ในน้ำอ่ะแล้วรากมันก็งอกออกมา
นี่เสร็จแล้วเข่งชายป่ะต้นหอมต่อ
เนี่ยพอรากงอกมาปลูกดูดิงามเลย
อืมงาม นี่ต้นหอมแม่บีเขาก็ทำเหมือนกันนะขึ้นมาขึ้นมาสี่ต้นดูดิ มือสมัครเล่นปลูกผัก
ใช่
ปลูกผักสวนครัวเนี่ยดีสุดได้กินด้วย
ปลูกมั่วๆไป
อืม โอ้ ปักลงไปครับอย่างนี้
ใส่ลงไปเลยครับ
อ่าใส่ไป
เดี๋ยวมันขึ้นเองอ่ะ
โอ้ แม่บีนี่ปลูกต้นไม้เก่งครับ ต้นอะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นคะน้าคะน้าฮ่องกง
คะน้าเหรอ อ๋อคะน้าฮ่องกงคะน้าฮ่องกง
จำไม่ผิดอ่ะ
นี่พวกนี้
หุ่นละลืม
จะเป็นพวกต้นไม้ฟอกอากาศของแม่บีนะครับซื้อชั้นมาวาง เออชั้นนี้ชั้นนี้คนถามมาเยอะเท่าไหร่นะหกพันเท่าไหร่นะ หกพันถ้วนเหรอ เนี่ยมี เอฟ ซี ถามป้าบาเข้ามาแม่บีซื้อมาอะไรหกพันเดี๋ยวหลังไมค์มาถามเลยนะว่า ซื้อร้านไหน เราต้องถามแม่บีเขา นี่ครับต้นไม้ฟอกอากาศอืม หมดเลย แม่บีเขาแยกใส่กระถางเล็กๆบ้านแคคตัสบ้านแคคตัส บ้านแคคตัส มะกรูด
ชำมะกรูดไว้
จำได้ตอนอยู่บ้านสวนกล้วยป้าบาจะทำต้มยำให้แม่บีไปเอาใบมะกรูดไปเด็ดใบมะนาว
ไม่รู้จัก
ขมเลย
ใบมันคล้ายกันเอง
นี่นี่อัปเดตตรงนี้ครับแปลงผักสลัดของเรา
อันนี้ไม่ลงแล้ว
ให้ชมก้อนไข่เลยแน่ อ่า เป็นระบบผ่านน้ำนะน้ำไหลถ้าใครติดตามคลิปอะป๊าบาเคยอัพคลิปไป
เริ่มโตแล้วเห็นปะ
อืม อืม
มันออก
อันนี้อะไร green oak เหรอใช่ป่ะ
อันนั้นน่าจะเป็นเลดโอ๊ต
เขาเรียกว่าอะไร red oak
นี่จีน
อ๋อ green สีเขียว
ใช่
อ๋อ red สีแดง
อันนี้ชื่ออะไรนะ อะไรอะลืมชื่อแล้ว มันเป็นอีกต้นหนึ่งนะ
นี่ ซื้อสำเร็จรูปมาล้างปลูกผัก ก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศตอนเช้า นี่หน้าบ้านของเราก็จะเป็นต้น อะไรนะลืมไปแล้ว เออเขาฤาษีอืม วัง นี่ ตรงนี้ก็มีหน้าบ้าน
ด้วย
เดฟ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  เขาฤาษีนี่ยาวนะตอนแรกมาแค่นี้เอง สั้นๆไม่ยาวมากโอ้ประมาณนี้ด้วยมั้ง เลี้ยงไปเลี้ยงมานี่ยาวแล้วสวยแล้ว นี่ครับต้นนี้ครับ อยากจะบอกว่า อ่าต้นไทรใบสักตอนแรกที่อยู่ในกระถางอะโตช้ามาก
ใช่มีแค่นี้เอง
ใช่พอเอาลงดินอะโอ้โหขึ้นเร็วอะ
แตกยอดขึ้นมา
แตกยอดแล้วก็ใบอะ แทงแทงแทงขึ้นมาเยอะมากเลยอะต้นสูงด้วยมาดูอะไรเนี่ยดิ นี่ป๊าบาสสงสัยมาหลายทีแล้ว มันไม่มีรังนกแต่มันมีไข่ได้ไง หรือว่ามันบินมาแล้วมันไข่มันหลุดจากท้องหรือมันมานั่งกกไข่ตอนกลางคืน
มันน่าจะไข่ไม่ทันหรือเปล่า
ฮะ แล้วมันหล่นมาจากไหน
หลุดมาจากท้องมันแหละ
ไหนบีลองไอ้นี่ดิ มัน
แตกแล้ว
มันมีตัวเปล่า อุ้ยอุ้ยนี่น่าอะไรอะตัวมันน่ะ
ตัวมันแต่มันตายแล้วเพราะว่า
อืม
มันตกลงมาแตก
มันน่าจะบินบินแล้วไข่มันก็หล่นลงมาเลยอะเนอะ หรือว่ามันเดินเดินแล้วมันก็ไข่
หรือลมมันพัดเมื่อคืนฝนมันตก
เจอบ่อยมากไข่ตามพื้นตรงหญ้าเนี่ย มีตัวด้วยเนี่ย เอาดินมาถมเพิ่มนะเพราะว่าพออยู่ไปอยู่ไปดินมันยุบลงไป ก็เลยถมดินเพิ่มอืม นี่ป๊าบาสเข้ามาในบ้านแล้ว น้องบีมก็ยังไม่ตื่นนะครับ แม่หางทองยาวอะไร เฮ้ยน่าสงสัยทำไมเด็กตื่นนอนแล้ว ทำไมไม่ได้นอนอยู่ที่เดิมหรือว่ายังไม่ตื่น เออน่าสงสัยดีจริงเนาะหางทองนะ เออเอาหางปัดจมูกเลยหางทองเออใกล้ละใกล้ละใกล้ละเกือบโดนละอีกหน่อยละอีกหน่อยอีกหน่อย เออ ตื่นแล้วบีมนี่
พี่ทองบอกปีหน้าเลยเอาหางปีหน้า
แหม เมื่อวานบีมตื่นเร็วกว่านี้วันนี้บีมตื่นช้าเนี่ย
ถังทองตื่นก่อนคิดดูดิ
บรรยากาศตอนเช้านี่ถังทองตื่นนอนแล้วก็ออกไปทำธุระจนกลับเข้ามาบ้านบีมยังไม่ตื่นเลยถังทองมานอนเฝ้าบีม ส่วนพี่ถังเงินกลับเข้ามาแล้วแม่บีก็กวาดถูกรงเรียบร้อย นี่ก็จะประมาณนี้
ไหนไหนทำอะไรกัน พี่ถังทองทำอะไร ชวนน้องชวนเล่นอ๋อน้องชวนเล่น ไหนทำท่าอะไรครับ โอ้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  เออเล่นใหม่วิธีการเล่นใหม่
อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายนะครับบ่ายสองไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายสัดส่วนใหญ่บีมก็ ดู iPad เล่นกับหมา จะมีความเคลื่อนไหวอีกทีน่าจะเป็นตอนเย็น ตอนค่ำเพราะว่ากินข้าว เดี๋ยวไม่แน่วันนี้ป๊าบาสจะซื้อ กุ้งมาเผาเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน ใช่ไหมบีมออกไปเซเว่นกับแม่มาเมื่อกี้ แล้วเข้ามาบ้านยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ช่วงเวลาพักผ่อนช่วงเวลาพักผ่อน ไม่มีอะไรทำครับตัดหญ้าเพราะหญ้ายาวเร็วมากหน้าฝน
นี่ตัดไปได้แค่สองอาทิตย์เองมั้ง
อันนี้ตัดแล้วตรงนู้นยังไม่ตัด แต่ตัดแป๊บหนึ่งก็ต้องตัดไม่อีกอาทิตย์หนึ่งอะ
ยาวเร็วยาวเร็ว
เราต้องรีบตัดให้เสร็จก่อนนะครับดูนี่
ท้องฟ้าตอนนี้แบบว่า
มืดมาแล้วครับ
มืดมาเลยอะตกอีกแน่นอนครับวันนี้
ตอนเอาเครื่องตัดหญ้ามายังสว่างเลยนะ พอจะตัดปั๊บมืด
ใช่
นี่สี่โมงเย็นครับเวลานี้ หลังจากที่ป๊าบาสตัดหญ้าเสร็จก็ไปทำกับข้าวให้น้องบีมกิน อร่อยไหมครับบีม ดู iPad ดูเขาแคสเกมและกินข้าวมีความสุขจริงๆข้างล่างก็พี่ถังทองนั่งเฝ้านั่งเฝ้าว่าจะมีอะไรร่วงลงมาจะคอยกิน
ใช่เหรอ โอเคในเมื่อเขาบอกว่ามันเป็นทางเดียวที่เราจะรอด
อ่าดีนะที่ตัดเสร็จตัดเสร็จปั๊บฝนตกปุ๊บ ทันเวลาดู ตกเลยอ่ะ
ลมแรงดูต้น
ใช่
ปลิวเลยไป
ยานาบานนี่คือยาวเร็วมากเนี่ยตัดไปพอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งยาวแล้ว
ยาวเลย
บรรยากาศ ดีนะวันนี้ยังไม่ได้รดน้ำอะไรเยอะฝนตก
นี่พี่ถังทองเขาออกไปข้างนอกน้องบีมเขาเช็ดตัวพี่ถังทองเขาบอกพี่ถังทองตัวเปียก ถังทองให้น้องเช็ดตัวให้ก่อน ก็น้องบีมเขาไปหาผ้ามา ไปหาผ้ามาเช็ดตัวให้พี่ถังทองเขาบอกพี่ถังทองตัวเปียก พี่ถังทองออกไปทำธุระนอกบ้าน หลังจากกินข้าวเสร็จฝนตกไงตัวเลยเปียก นี่ตอนนี้เอาออกมาย่างกุ้งนอกบ้านแต่ว่า แมลงเม่าเต็มไปหมดเลย
ต้องเคลียร์ก่อนนะ
ดูสิพื้นสิดูปีกเต็มเลย
ใช่
ฝนตกไงพอฝนหยุดตกเนี่ยแมงเม่าเขาก็จะออกมา
เผากุ้งไม่ได้เราเผากุ้งไม่ได้
บินบินเพียบเลยอ่ะ
นี่ดูปีกดิเนี่ย วาดออกไป
ปีกด้วงปีกด้วงปีกด้วงเต็มเลย
ด้วย นี่น้ำ
อึ่งอ่างอึ่งอ่างมากินแมงเม่าอึ่งอ่างบอกอร่อยอร่อยจังเลยแมงเม่าเยอะนั่นดูสิโอ้โห
เห็นจ้าๆเลยใช่ไหม
ใช่งับเข้าไปเลยกินไปยันปีกเลยอ่ะ อึ่งอ่างตัวอ้วนพีอ่ะ แล้วก็จิ้งจกก็มากัน
อืม
มากินแมงเม่า
เตาให้ติดก่อน
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง
เอาอึ่งอ่างโดดไปไหนอย่าเข้ากองไฟนะ
เอากองไฟนี่บันเทิงเลยนะ
เฮ้เด็กต่อตัวกันแล้ว
เอาเขาโดดเข้าไปในนี่รูอิฐบล็อก
เฮ้ย อ๋อช่างมันไม่เป็นไร
มันร้อนนะ
มัน มันแสดงมันออกมาจากอิฐบล็อก
ดึงจับแมงเม่า เฮ้ยดูดูแมงเม่าอันนี้ดิเขาวิ่งวน เป็นวงกลมอะต่อตูดกันเมื่อกี้ อ่ะอ่ะเมื่อกี้ วิ่งวนเป็นวงกลมเลย นี่ออกแล้ว อ่ะบีมดูสินะ
มันมีสัญญาณมันมีสัญญาณ
มีสัญญาณ
หมุนหมุนหมุนอ่ะอ่ะ อย่าแกล้งดิให้เขาวิ่งดิ หมุนเป็นวงกลมเลยอ่ะ ดูพี่ถังทองนี่นอนหลับสบาย ไม่สนใจใคร
ไม่แคร์กับใคร
ทันทันทันได้เวลาเผากุ้งดูสิ โอ้
เต็มถาดเลยครับ
เพิ่งเพิ่งควาดไปทำไมมัน มันมีเศษเปลือกเปลือกมาอีกแล้วอ่ะ
ก็ปีกเขาหลุดนี่ดู
มันมันไม่ร้อนมันไม่ร้อนเพราะว่ามันมีอิฐกั้นอีกทีนึงเนี่ยมันอาศัยอยู่ในนี้แหละ
ดูโผล่ออกมาจากอิฐที่รองเต่าไม่ร้อนหรือไง
แม่ แม่เกือบเหยียบแมงเม่าแล้ว
มันมันอาจจะร้อนก็ได้นะมันถึงโผล่มา อันนี้มีแต่แมงเม่าครับ
ทำอาหารท่ามกลางแมงเม่า
เผากุ้งแล้วครับ เผาแล้วเผาแล้ว
อึงอ่างเอาไป
เอออึ้งอ้าวไปเลยแมงเม่า เฮ้ย
อืมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเปลือกกุ้งหอมแล้ว
ว่าไง ไปจับในบ้านก่อน
อ่านี่นะครับกุ้งของเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นนี่ป๊าบาสเอาขึ้นมา ชุดหนึ่งแล้วอ่า หอมน่ารับประทานมากๆครับอืมนี่ตอนนี้ปลาก็เผากุ้งเสร็จแล้วก็มูฟออนเข้ามาในบ้านโอ้โห ค่อยเย็นสบายหน่อยไปอยู่หน้าเตาร้อนมาก ทุกคนน้องๆดูกุ้งเผาของเรา
อืม
น่ากินมากๆเลยครับ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ปั้น อันนี้ตำมาสองถ้วยไม่เหมือนกันโอ้
ปั่นกับตำ
ใช่นี่บีมก็กินข้าว ถังทองไม่ไปหาบีมหรอกถังทองห่วงกิน
ใช่
อืม นี่บีมกินข้าวกับมันกุ้งต้องกินคู่กับซีอิ๊วเห็ดหอม
ใช่ครับ
แม่บีจะแกะก่อน
ไม่งั้นไม่อร่อย
เหรอบีมชอบเหรอ
เพราะว่าเรื่องหลัก ท้อง ไม่ <laughs> น้องกอดหน่อยดูดูทำตาโตนั่นน่ะ หูตั้งอีกฮะ คืนนี้นอนกับใคร
อืมคืนนี้นั่งกับใคร
นอนกับน้องอีกใช่ไหมฮะ
นั่งกับใคร
นอนกับน้องอีกใช่ไหม
นั่งกับใคร
ถังทองอ่ะ อ่ะนอนกับน้องสิเดี๋ยวเลย
หันหน้าไปที่น้องบิวไง
นอนกับน้องไงหันไปมองบีมไงอ่ะนอนกับน้องดีกว่า
หันหน้าไปที่น้องบิวรู้เลย